ขายตังค์ได้ไหมยี่สิบบาท
จ่ายตังค์ด้วยถือตังค์ไว้
ได้เปล่า พี่ไม่ได้ยินเลยดังๆหน่อย
อ่ะ
สวัสดีครับเอ่อวันนี้เราก็อยู่ที่ซอยเจริญกรุงห้าสิบเจ็ดนะครับผมเดี๋ยววันนี้เฮียจะมาเอ่อ สอบถามน้องๆเกี่ยวเรื่องการศึกษาหน่อยอยากจะสมัครเรียนโรงเรียนประถมเนี่ยครับผมอยู่ตรงนี้
ใช่เหรอตรงเนี้ย
อ่าได้เดี๋ยวเราไปดูวันนี้เด็กๆเลิกเรียนแล้ว ก็เดี๋ยวตามเฮียไปดูว่าจะสัมภาษณ์ใครบ้างนะ
สัมภาษณ์อ่ะ
สัมภาษณ์นะผมไปขอความรู้จะสมัครเรียนนะผม
อ่า
ไป น้องครับ ปอะไรเนี่ย
มสาม
ฮะ
มสามครับ
ปสามชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อป่าวัน
ฮะ
ป่าวันปิด
พี่ไม่ได้ยินเลยดังๆหน่อย
ป่าวันปิด
อ๋อทำอะไรแล้วนี่ทำอะไรอยู่เนี่ยเล่นเกมหรือเปล่า
มารอแฟน
รอแฟน
เฮ้ย
มีแฟนแล้วเหรอไอ้ห่ายังไม่มีเลย จริงเหรอแฟนผู้ชายผู้หญิง
ต้องผู้หญิงดิ
อ่าโอเคได้อย่างงี้ได้
อ่า ครับผม
เดี๋ยวพี่ไปหาคนอื่นคุยต่อเรา
โชคดีครับ
รอแฟนผู้ชายนะ
ผู้หญิง
อ่า
อ่า
พี่จะมาแอบดูอีกทีนึง
ได้
เอาแล้วเราไปไหนเนี่ย
โรงเรียนนี้โรงเรียนนี้ไงตีเรา เราเรียนไม่ได้เรา
เอ้าเรียนไม่ได้เหรอเอ้าเราเรียนไม่ได้เลยเราเข้าไปดูได้ไหม
แต่เราเอ่ออย่าไปดูเลยเดี๋ยวเดี๋ยวยิบขึ้นเหลือง
<laughs>
คุยไปสอบยิบโดนปิดช่องซะงั้น
เข้าไปดูน้อง
เดี๋ยวเราเอาของมาเก็บแป๊บนึงก่อนแล้วเดี๋ยวคิดว่าตรงนั้นน่าจะมีเด็กเยอะ
ๆอ๋อ
เดี๋ยวไปคุยกับเด็กตรงนั้นดีกว่า
ไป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 
ขายตังค์เด็กก่อน น้องครับ
น้องมีแต่น้องอะลูก
เออขายตังค์ได้ไหมยี่สิบบาท
จ่ายตังค์ด้วยถือตังค์ไว้
ได้เปล่า มีไหม
เนี่ยผมลำบากจัง
เออได้ไหม
เหลืออยู่ยี่สิบอยากกินอะไรหลายอย่าง
เดี๋ยวนี่สี่สิบบาทเนี่ยโอ้โหพี่ขอยี่สิบบาทพี่จะซื้อเนี่ยเป็นไฟกินได้ไหมเอ้าแล้ว
เออ ไปแล้วเนี่ย
ยี่สิบบาทพี่อะ ไปแล้ว นี่โอ้โหขนมเยอะแยะตกไอติมเด็กนี่ได้ไหมเนี่ยพี่ขอไอติม ได้ไหม
เอาของ
แบ่งไหมแบ่งไหมแบ่งนี่อันนึง
<laughs> ไปแล้ว ไปแล้วไปร้องร้องไห้เราเยอะ
เดินดีกว่า
แกแกล้งเด็ก
เดี๋ยวเยาวชนร้องไห้ อ่าขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ ไปแล้ว
เป็นโควิดหรือเปล่าเรา ไม่เป็นนะอย่าหลอกพี่นะไม่พี่เป็น
ออกเลยค่ะออกรถเลย
อ้าวออกรถเลยพี่เขาบอกออกรถเลย
แกล้งเด็ก
ไม่ใช่ออกพี่ออกจากรถเลย
จริงเหรอพี่ไปด้วยนะพี่สุดๆเลย สุดเลยครับผม
ไปแล้ว
อ่าเยาวชนมาแล้วพี่ยังออกเหรอ
ไปไปไป
มีตังค์ให้พี่ยืมเปล่า
จบยัง
คนละห้าบาทคนละห้าบาทเลยมาห้าบาทคนละห้าบาทค่า
ยังไม่จบยังไม่จบ
ค่าคุ้มครองไม่มีเหรอค่าคุ้มครองเนี่ยไม่งั้นไม่ถึงบ้านนะ ออกรถเลยเดี๋ยวขับรถออกรถเลย บ้านอยู่ไหนนะเชียงใหม่ เชียงใหม่ขึ้นเครื่องบินเลย
ไอ้น้องงงไงน้องเหวอไปแล้ว
ไปละเดี๋ยวละ ยามเขาไล่ยามพี่เขามองแล้วพี่ขอบคุณมากนะครับผมแกล้งแกล้งแกล้งนะพี่นะ
อันนี้โปรเจกต์อะไรครับเนี่ย
อันนี้เอ่อ สาทร อะไรนะ ยานนาวาเอ็กสาทร เอ ที เอ็ม สเปรย์
เอ ที เอ็ม
ช่วงตุลาคมที่ผ่านที่ผ่านมา เยอะการศิลปิน
สวยมากนะนี่ นี่เรามาเจอใครบ้างเนี่ย
อะไรวะมันเป็นพ็อปปะเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เรื่องว่ามาทำอะไรเหมือนกันเนี่ย
เดี๋ยวนะมา วันนี้เราจะเอาถ่านมาเขียนรูปกับเด็กๆเราจะเขียน character ของเราแต่ละคนนั่นแหละ ลงไป
ไม่เห็นมันบอก โอ้โอ้ผมไปเล่นกับเยาวชนง่ายกว่านะอยู่ข้างในดีกว่า
เนี่ย เนี่ยกำลังจะบอกเนี่ย
ไม่แล้วบอกล่วงหน้าสักนิดนึง
นะเออว่า character ของเราไง เป็นกิจกรรมคนเอาถ่าน
เนี่ยแปลด้วยพี่แปล
คนเอาถ่าน
นะ
ฮะ
คนเอาถ่าน
คนเอาถ่าน
โอ้ผมคนไม่เอาถ่านเลยเลยตายแล้ว
อ่า
โอ้
เอาแบตใช่ไหม
เวรกรรม เอาอะ
เอาแบตมันบอกเอาแบต
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์แต่ละคน
พี่
อ่ะ
พี่เขาจ่ายอีกแล้ว ผมมาเนี่ยผมกิน
เออพี่เขาสอนก่อนเนี่ย
ทำโรตีเฉย
อ่าอ่า โอ้มันแบบเลยพี่
ไม่ใช่ ไปอยู่นิวยอร์กมายังไงวะเนี่ย
ไม่ได้ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราอย่างเงี้ยพี่ อันนี้เป็นสูตรแบบ New Yorker ครับผม อ่าพี่เปิดแก๊สเลยผมเอาอันเนี้ยผมเอาอันเนี้ย
โอ้สวยมากเนี่ย
ใช่
สวยมากสวยมาก
คือคืนคือคืนนี้คลิป
เหมือนแอนตี้แอนเลยนะ
แล้ว
เดี๋ยวลุงเตรียมกลับไปด้วย
เออ เฮ้ยสุดยอดเลยเนี่ย
อ่ะ ตอกไข่เลย วิธีตอกไข่ตอกงี้นะ ลงเลย เนยอยู่ไหนล่ะเลย พี่ก็ไม่บอกผมเลยเดี๋ยว
โอ้โห
ใจเย็นเนี่ยใจเย็น
เชี่ย เชี่ยคนเยอะ คนเยอะ
นี่เอาแค่นี้พอ นี่อย่าอย่ากินหวานเยอะเยาวชนเพราะว่ามันจะอ้วนแล้วก็น้ำตาลนิดนึงพอ อ่าโอเคเรียบร้อยครับผมโรตีสูตรนิวยอร์กน่ากินไหม
ชิมชิมเลย
ชิม
เป็นไง
อืม
อืม
เข้มข้นมากครับผม
ไหนเฮียให้พี่แจ้ชิมหน่อย
อ่ะพี่แจ้ครับผม
พี่แจ้อยากชิม
ลองสูตรนิวยอร์ก อืม
อืม
ให้น้ำหน่อยให้น้ำหน่อย
เอาเลย
พอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว กำลังมากำลังมา
โอ้ยอร่อยจนอยากแบ่งคนอื่นอ่ะคิดดูดินะ
เอออ่าเอาไปเอาไปแบ่งไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ
มาครับมาครับ
อ่าไอ้นัทมา เดี๋ยวชนกินได้หมดครับผม อ่าโอเค
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
มันครับอร่อยมากเลย
เฮียจะไปเปิดร้านโรตีไหม
เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าเฮีย
ต้องต้องชิมต้องให้พี่เขาชิมนะครับ
อ่ะพี่เอา ไม่ไม่ผม ไม่ผมทำเองอ่ะ
อ่า พี่ก็ทำเอง
นี่นี่โรตีสูตรนิวยอร์ก
อร่อยมากเลย
ยังไม่ได้ชิมเลย
ยังไม่ชิมเลย
ไม่ได้ชิมเลยไม่ไม่เชื่อ
นี่ไงพี่ก๊อตพี่ก๊อต
นี่ไงพี่ก๊อต
ดูนิ้วดิ ดูนิ้วดิ
อ้าว
ว้าว
อ้าวพี่หยิบเองพี่หยิบเอง
จริงวะ
สูตรนิวยอร์กว่ะ
อ่าสูตรนิวยอร์กอ่าอร่อยมากครับผมฝากร้านเลยพี่ฝากร้านเลยนี่ร้านนี้นะ โอ้สุดยอด
เด็ด
เด็ดมาก
ยังไม่ทันเคี้ยวเลยบอกเด็ดแล้วยังไม่ทันเคี้ยวเลยบอกเด็ดแล้ว
แกล้งขิมแกล้งขิม
เดี๋ยวไปแกล้งคลิปหน่อยเพราะว่าวันนี้มีแขกที่ไม่รับเชิญมาด้วย เราจะไล่กลับนะครับ
อะไรกัน
โอ้แขกไม่รับเชิญ
อ้าวเข็ม โอ้โห มาเนี่ย เขาเสร็จงานหมดแล้วเนี่ยเลิกหมดแล้วไปไปไป ไป
อะไรเป็นหมาเลย
เนี่ยรอตั้งแต่บ่ายเขานัดบ่ายสามโมง
อะไรไหม
เอาไปนู่นไปนู่นไป
ว่าเพื่อน
เอาเลย เอาตาม feeling ตามอารมณ์เลย
อันนี้อันนี้ชื่ออะไรอ๋อ
ชื่อโดมครับผม
พี่โดมอ๋อพี่โดมนี่ผมเห็นก็บ่ายสองนะแบกกล้องนี้ทุกวันนะหนักนะเนี่ยผมขอยืมขอยืมแบกได้ไหม
นะครับ หนัก หนักหนัก
ถ้ากินนานๆก็ถือว่าหนักเหมือนกันนะ
เอาเรื่องอยู่ครับ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
หนักหนักหนักตอนนี้ขิมเครียดมากเนี่ย
อ่าขิม
กูจะพูดอะไรดี
โอ้ เขาเตรียมมาเยอะไม่เป็นไรครับผม ฮะ
ว่างครับ ฝั่งนู้นสัมภาษณ์ฝั่งนี้ทำอะไรครับ
แม่งจุกเลยเรา packing ดีกว่า
อันนี้ หน้าแดงไม่ใช่นะเขินเฉยๆดูครับน้องขิม
เขินเนอะ เราไงดีเราก็ปัดจำแล้วกันนะ
ปัจจับ เฮ้ยโอ้โหเอาว่ะของจริงของจริง เฮียบ้องเอาจริงครับ นี่ครับจนกว่าขิมจะสัมภาษณ์เสร็จอะ สุดยอดครับฟิตมาก ใช่ไหมเอาเอาเสร็จแล้ว
สัมภาษณ์นานมากเลย
ยังไม่เริ่มเลย
แต่ว่าเย็นต้องกินอะไร เรากินตอนเย็น กินอะไรเย็น
เอารถมา
เอามาสิเราจะร้านเดิมไหมนะไอ้จุ่มจุ่มมันนะ
พูดเบาๆพูดเบาๆ
จริงจังกันอยู่
เดี๋ยวเขาได้ยินเดี๋ยวเขาได้ยินนะพูดเบาๆนะเบาๆ
เดี๋ยวเขาได้ยินนะ
เบาๆเบา
เบานะมึงอะไม่เบาไอ้เวร
ๆหน้าหน้ามันเครียดนะหน้ามันเครียดนะ
หน้ามันเครียดมากเดี๋ยว
หน้ามันเครียด
นี่มันโดนเชือดอยู่เดี๋ยวพักหนึ่งผมก็จะโดนเชือด
นี่มาถ่าย นี่เรามาถ่ายเบื้องหลังเบื้องหลัง อันนี้นี่คุยเล่นกัน
เนี่ย
โอ้สุดยอดสุดยอด
เจ้า
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ตบมือตบมือ
ครับโอ้
ไม่ยอมบอกอะไร
โอ้
อินมากเลยอ่ะ
เลยอ่ะ
น้ำสะอาดเพราะคุณเลยเนี่ย
อินไง อิน
ผมปลาบปลื้มใจเลยผมรู้สึกสิ่งที่เรา
น้ำสะอาดเพราะเขาเลยครับผมดู
ยอด
ได้สร้างกันมาเกิดมิติ
มันใจ นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮียตรงนั้นแหละโฆษณาให้บิ๊กเดลกันหน่อย
รอบที่แล้วได้แบบระบายสิ่งที่เขาอยากจะวาดออกมาครับผมแล้วก็
แล้วความคาดหวังล่ะคะ
จบไปอย่างหล่อๆครับเมื่อกี้ครับผมผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูว่าวันนี้จะวาดรูปกับน้องๆกันนะครับผมผมจะวุ่นวายนิดนึงครับผมทำงานอย่างเงี้ยผมอันนี้คือเบื้องหลังของเราจริงๆครับผม
อ๋อเดี๋ยวมีวาดเลยใช่ไหม
เย็นนี้จะมีวาดรูปด้วยครับผมแล้วก็เอ่อเนี่ยเด็กๆน่าจะมารอแล้วเดี๋ยวตัดภาพดูเด็กๆเลยครับผม วันนี้เรากระเลกระล่ามาทั้งวันแล้ววันนี้จะมาทำความดีเราจะมาวาดการ์ตูน เป็น character ของพวกเราน่ารักน่ารักไว้ให้กำไว้ให้พื้นที่นี่ครับผม เฮ้ยแจ้ทำอะไรอะ ลาซาด้าพี่ ลาซาด้าโฆษณาของ
เอออย่าลืมอย่าลืมนะอย่าลืม
มึงขายเสื้อตรงนี้ด้วยเวน
เออ
นี่เขาขายเสื้ออยู่ที่ลาซาด้านะผมไปตามมันได้นะผม
ไปลูกลูกใส่ดอกไม้แบบนี้นะ
เนี่ยโชว์วิธีการเขียนรูปสองมือครับผมดูนี่
โหเข้ากันเป๊ะเลยเฮีย
ซ้อมมา
เฮีย skill การวาดสองมือของเฮียครับ
มันธรรมดาครับ
สุดยอดครับ
หล่อๆครับผม
นี่นะอันนี้จัดฉากจัดจัดจับ compose อยู่เดี๋ยวถ่าย
นี่ อ่า เดี๋ยวเราจะรอเอ่อไปถ่ายกับเขาทีเดียวให้เขาจัดไปก่อน วันนี้เอ่อมาวาดรูปเสร็จตรงนี้แล้วครับผมเดี๋ยวจะทำอะไรกันต่อดีวะ
เราจะไปกินปะ
เราไปกินหมูกระทะ ข้างหน้า ครับผมร้านชื่อกินกันจังร้านนี้อร่อยมากเลยผมแนะนำเลยร้านนี้ใครที่ผ่านมาแถวนี้แล้วคนที่เอ่อนี่ฝรั่งเขามากินถึงนี่นะชาวต่างชาติเนี่ยมากินร้านเนี้ยกินกันจังเดี๋ยวไปดูนะว่า
อืม โอ้ อร่อยมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมร้านใหญ่โตอลังการนะผมจริงๆไปดูผมไม่ได้โม้นะ ผมไม่ได้โม้
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย ร้อนตัวเราเนี่ย มาแล้ว
คุณฝากถ่ายช่องเขาไปหน่อยคุณไลฟ์
อ่ะไลฟ์สดครับไลฟ์สดครับ
Hey what's up ครับผม
โอ้
ร้านอะไรนี้
ตอนนี้เราก็กำลังเอ่อเดินทางไปกิน
ช่อง
กินกันจัง
เอ่อ กินกันจังครับผมตอนนี้เราอยู่ย่านยานนาวานะครับ
ไปไป
ก็ ขอให้ทุกคนออกมาใช้ชีวิตกันสนุกสนานร่าเริงแจ่มใสกับเอ่อชีวิตของเราในแต่ละ
จิงเกิลเบล
ใช้ชีวิตอะไรเวนเขาโควิดกันอยู่
วินาที ก็ครับก็ช่วงนี้โควิดก็รักษาสุขภาพ
คุณ เออแล้วสุขภาพก่อนคุณ
อ่าปิดหน้าปิดตา
อ่า
ปิดปากสงบปากสงบคำ อ่า
ใครวะเดี๋ยว
ผมผมเนี่ยแหละ
คุณ
แต่เพราะผมเป็นคนชอบพูดนะครับก็
มียูเทิร์นกลับแล้วผม
แบบชอบพูดอ่ะคุณคุณ
เออ
มันเราพูดแล้วเราสนุก
เออ
แน่นอนนะผม
เราพูดแล้วเราแบบร่าเริงแจ่มใส
เออ
ร้านหน้า อ่าร้านหน้าใช่ใช่พี่ร้านเดียวกันเนี่ยพี่พี่บอกปิดได้ไงอ่ะ ใครบอก
อ้าวพี่บอกปิด อ้าวพี่บอก
อ๋อ
อ่าถึงแล้วพี่
ถึงแล้วไป
อ่าพี่ขอบคุณมากครับผมรอบนี้ฟรีนะพี่เอ้ยอ่าจ่ายตังค์ด้วย
จ่ายตังค์จ่ายตังค์ก่อน <laughs> ฟรีเฉย อ่าไป
เท่าไหร่นะพี่ ไม่ต้องทอนพี่ที่เหลือเป็นทิป
เดี๋ยวยี่สิบ
เรามาถึงร้านเอ่อ
กินกันจังเลยเหรอ
กินกันจัง กินกันยับ กินกันจังเวน
ไม่เหลือแล้วค่ะ
อ่าเฮีย
แล้วคุณทำอะไรครับผมนี่มันช่องของผม คุณมาทำอะไรของผมเนี่ย ของที่เนี่ยเขาสดมากครับผมกินได้เลย
ใครเอาโค้กบ้างเฮ้ยสนใจใครเอาโค้กบ้างไปต่อยาวๆเราติดอะไรไม่ได้เราไปต่อเท่านั้นไม่เราเจออะไรก็ตามลุยกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า
ไปต่อไปต่อ
นี่ใครเขาเด็ก
เท่านั้น นั่นคือกฎของการใช้ชีวิต Around the world Jingle Bell
เชียบ
ในเครื่องเลย
Jingle
นี่ผมแนะนำสมาชิกทีมฮาวหน่อย
อ่าที่มาที่มา
Yeah
ผมขายของหน่อย นี่เอ่อไม่ได้ไม่ได้มาโปรโมทเพจไม่ได้โปรโมทอะไรเลยนะ
ไม่โปรโมทเลย
อ่า
อันนี้เป็นมือมือมือพ่นกับมือไอเดียครับผม
อ่าเบอร์พ่น อ่า
ไอ้ไอ้นัทครับผมมาจากทีมฮาวเหมือนกันเป็นช่างภาพวันนี้ กินทุกอย่างที่ขวางหน้าครับผมโดยเฉพาะผู้ชาย มา อันนี้เซียโต้ครับผมทีมฮาว
โอ้คนนี้มาแรงคนนี้มาแรง
วันนี้มาแรง
มาแล้ว
กระชู
ฝาก
เหยียบเหยียบมิดเลย
ในลาซาด้า
ลาซาด้า
กระชู
ตอนนี้
ลาซาด้าเท่านั้น
ลาซาด้าขายของ
อ่าขายเสื้อนะตอนนี้ขายเสื้ออยู่
อ้าวมึงเสือกขายเสื้อเฮเวนอันนั้นเอ่อ น้องเอ่อเน็ตไอดอลเน็ตไอดอลอะไรอีกคนนึง
โอ้ยคุณบ้าบอ
เอ้
บี เอ็นเค
ย
บี เอ็น เค รุ่นแม่
อ่าฮะว่า นั่นเลยนั่นเลยนี่เลยนี่เลยนี่เลย
นี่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 เลย
อ่าไปไป
นี่เลย
เป๊ะคนนี้เลย
เป๊ะเลยคนนี้ครับผมเกิร์ลพาราไดซ์
อันนี้ครับอันนี้ครับคนนี้ครับ
ที่ที่เขียนไอ้ไอ้ตัวนั้นมามา เป็นเกียรติที่ได้นั่งกับเอ่อเกิร์ลพาราไดซ์นะครับผม
คิม
เรามีเอ่อ
เฮ้ย
เอ่อเดี๋ยวเรา ตำบล
โอ้โหตำบล
ตำบลปากช่องมาเขามาไกลครับผม
เฮ้ยบ้าบอเขาเรียกว่าอำเภอ
อำเภอ อำเภอปากช่อง
อำเภอปากช่อง
เขามาไกลผมไม่จะยกให้เขาใหญ่ๆหน่อย
เน็ตไอดอลอำเภอปากช่อง
เนี่ยใช่
อ่าเป็นไอดอลเป็นไอดอล
โอ้ยมาไกลนะเนี่ย
นี่
ใครต่อแนะนำ
หมดแล้วครับผมวันนี้เราทำงานกันก็ทีมงานทั้งหมดนี้ครับผม
เอาเนี่ย
ใช่ครับร่าเริงแจ่มใสกัน
กู เนี่ยคนเนี้ย
อ่าไอ้มาร์ทด้วยมึงอีกคนนึงไอ้เวน
เออ
มึงแล้วมึงก็ไม่ถ่ายตัวเองอ่านี่ครับผม
นี่ครับ
สวัสดีผู้ชมหน่อย
สวัสดีผู้ชมหน่อย
ทักทายทักทาย
คลิปจะเสร็จหรือไม่เสร็จก็อยู่ที่มันคนเดียวเนี่ยครับผมคนที่คนตัด
นี่นะครับ
เจอดาวติ๊กต็อก
เจอเราวิ่งตอบครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยขอโชว์โชว์เด็ดนิดนึง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเท ข้างนี้ข้างซ้ายข้างนี้ข้างขวานะคะเอามือซ้ายขึ้นมาแล้วก็มือขวาตามนะคะ แล้วก็ชุบค่ะ
นี่ โอ้
แล้วกัดปากด้วย
เอาเยอะเอานะ เอาเร็ว ทำไรเนี่ย เดินกลับ
ตามมาตามมาเดินกลับครับผม
เดินกลับ
กินเสร็จแล้วก็ย่อยนิดนึงนี่
ย่อยนิดนึง
ทีมงานเราอยู่ข้างหลังครับผม
นิดนึงนะ ย่อยนะ นี่ย่อยปะเนี่ย
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัน เอ่อเปื่อยๆของเฮียครับผมก็ว่างๆก็มาทำอะไรอย่างเงี้ยถ่ายให้คน ดูเล่นกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ช่องชื่ออะไรนะ
ไพโรจน์ชื่อตัวเองอะโอ้โห
ช่องชื่อ PAIROJ PICHETMETAKUL ครับผมไปตามมาได้ครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณนะท่านผู้ชมที่รับชมกันมาตลอดเวลานะครับผมขอบคุณ ผมจะซื้อป้ายทิ้งกลับบ้านเลยเนี่ยขอบคุณนั่นนะเนี่ย เอาขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นครับผมเดี๋ยว ว่างๆจะมาทำคลิปอีก นะ อี พี หน้ารอดูครับผม
อ่าไป
เอาฝากช่องหน่อยดิฝากช่องหน่อย
ฝากช่องอ่ะ ฝากช่อง ไป อ่าไปไปไป
อ่ะไปครับผม